เอาจริงๆเลยนะ
7,500เอา
ไม่พี่
เออ
ชุดนั้นหนู
เอา
ไม่ต่อแล้วเอา
ก็ให้แล้ว
ไม่ต่อละเอา 24 มา
7,500เอาเสมาพ่นเอ๊ะ
ไม่
24มาเลย
7,500 ได้
นี่ครับ
เลยเอาเลย 7,500เอา
เอาเถอะ 7,500
เออแค่นั้นนะสุด
เนาะ
7,500ปล่อยไปก่อน
เออ
มันจะช่วยไปสองตัวแล้ว
ขาด
ไม่ขาดรัก
ไม่ขาดละ
ลอง38,300
มันก็ซื้อมาที่พี่นัดให้นั่นแหละ
นี่ก็ต่อ 37,500
เอา8,200เอา
ไม่ได้
7,500
เออแม่ก็ขัด
8,000กล้าไหม
ไม่กล้า
จ้า
แม่เว้ย
7,500กล้า
ไป
7,500ก็ไม่กล้าเหมือนกัน
ก็แม่เงิน500แจ็คเลยเอา 8,000 แล้วก็เงิน500อย่าไปเกี่ยว
หนูซื้อมา7,500ให้ค่ารถหนูมั่งสิ
นี่ครับ การต่อรองราคาครับ
เ
ซื้อมา7,500จริงๆ
เอาเป็นให้ค่ารถ200เอา
ออแต่แกให้ฉัน200เหมือนกันใช่ไหมอันนี้ฉันก็ให้แก200อ่ะ
โอเค
7,500 7,600 7,700เอา
7,700 ขาย
เอาโอเคครับเอาแล้วครับนี่ครับคือการต่อรองขาย ลอง 38,300เนาะตกลงราคาขายที่
ลอง
37,700
200
สวัสดีครับฟาร์มเกษตรครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ ตำบลนาอินนะครับอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้พามาเช็คราคาควายครับ ควายช่วงนี้ก็ น้อยหน่อยนะครับแต่ละอาทิตย์ นี่ก็ฝนตกเช้านะครับ
ซื้อควายเข้าฟาร์มน้อย
ปลาชุดนี้ควายเท่าไหร่ครับร้องเท่าไหร่
ตัวละ50,000 กว่าครับ
ตัวละ50,000 กว่า แถวนี้ใช่ไหมครับ
มันมี60,000 กว่าอยู่3 ตัว
อ๋อ60,000 กว่า3 ตัวตัวไหนบ้างครับ60,000 กว่า
นี่แล้วกันนี่
นี่นะครับ
1 2 3
นี่ครับ60,000 กว่า
63,500
63,500ขายไปยังครับเนี่ย
ยัง
63,500นะครับ เดี๋ยวดูความใหญ่ครับ นี่63,500ต่อรองได้นะครับเนาะ นี่ครับ
เงิน53,500
อันนี้53,500ตั้งแต่ตัวไหนครับนู่นชุดนู่นเหรอ
เป็นตัวนี้
อ๋อแต่นี้ไปครับ53,500นี่ครับ
กิ๊กซื้อตัวไหน 50,000 15,000 58,000 11,500
53,500ครับต่อรองกันได้ มาดูครับที่ตลาดนัดนาอิน
นี่ในห้างใหญ่อยู่นี่จะซื้ออยู่แล้ว
อ๋อนี่ครับในห้างใหญ่
ในห้าง เชียงราย
นี่ครับในห้างที่ส่งจีนนะครับเนาะ
กำลังจะต่ออยู่ให้54,000
อ๋อ <laughs> นี่ครับ บางคนถามว่าพ่อค้าจีน
พ่อค้าจีน
ครับพ่อค้าที่นำควายส่งประเทศจีนครับนี่ครับ มีสองท่านเนาะพ่อค้าเนาะ ครับ นี่ครับพ่อค้าใหญ่ส่งจีนเลยครับโดยตรง เดี๋ยวต่อรองราคานะครับ ช่วงนี้ก็ จะเห็นนะครับควายจะเบา นิดนึงครับไม่ค่อยมีควายเข้าตลาดครับเนื่องจาก การที่ ประเทศจีนปิดตลาดนะครับก็ ทำให้เกษตรกรขายควายไม่ค่อยออก ไม่มีคนที่เลี้ยงที่จะมา ซื้อควายเข้าไปขุนกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าควายที่เลี้ยงอยู่ยังขายไม่ได้ครับ ปกติแถวนี้ครับควายเต็มนะครับ อันนี้ก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ตัวครับ นะครับพ่อค้าจีนกำลังต่อรองราคาซื้อกันนู่นครับ มี60,000กว่าครับ50,000กว่า นี่ครับจะดูพ่อค้าซื้อกันครับว่าไงครับเสียวัด นะครับนี่ก็พ่อค้าครับที่เข้าไปซื้อควายแถวชาวบ้านเรานะครับ
ไปเบิดแล้วตัวละ1,500เอาตัวเนาะ
อันนี้พ่อค้าจีนครับ
ยังยนมาแล้ว
นี่ครับเขาจะมาซื้อด้วยกันนะครับ
ตัวละ95ดู6ตัว เบาลงเลย 3 4 5
ครับเดี๋ยวดูการซื้อขายนะครับ
เอา3,500กัน เราเบิดแค่ตัวละ1,500
นะครับท่านใดที่อยากเห็นพ่อค้าที่นำควายส่งจีนนะครับ สองท่านนี้นะครับคนที่ใส่หมวกกับคนนู้นนะครับ นี่ก็ต่อรองราคาซื้อขายครับ ก็จะมาทุกอาทิตย์นะครับพ่อค้าที่ จะนำควายส่งจีนครับ ช่วงนี้ก็จะตลาดอืดหน่อยนะครับ
นั่น40,000 กว่า ทุกโน่นอ่ะ
นะครับ
ไปดูควายก่อน
เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในครับ ครับคนที่ขายควายไปแล้วก็ มา ดูควายเข้าไปขุนที่ฟาร์มต่อนะครับ เรามาดูครับว่า ซื้อขายกันราคาเท่าไหร่
ค่ะ ก็ลุงนัดได้คู่ใหญ่ไปหนูก็คิด28อยู่ดี เนี่ย นี่ที่หนูจะเอา57,000
นะครับต่อรองราคากันอยู่นะครับ
พอลุงนัดให้หนู 56,000
ใช่ฟาร์มเกษตรไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
ติดตามอยู่
อ๋อ <laughs> FC ครับ ชุดนี้ร้องอะไรครับเนี่ย
45
45 45,000นะครับ
45,000
45,000ก็ต่อรองกันได้เนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ยัง
กี่ตัวครับกี่ตัวเนี่ย
สองตัวนี้ อันนี้38,000
นี่38,000 อันนี้45ใช่ไหม
ครับ
ครับ
อันนี้กำลังต่อเขา37เขายังไม่ยอมอยู่
อ๋อ ช่วงนี้ควายน้อยหน่อยเนาะ
ครับ
ควายชาวบ้านเลี้ยงมันก็ขายยาก นะครับ อันนี้38,000อันนู้น45,000ใช่ไหม
ครับอันนั้น40,000
40,000
ต่อเขา37อยู่เขายังไม่ยอม
อ๋อต่อ37,000นะครับดูนะครับ ราคาควาย38,000นะครับ เกษตรกรท่านนี้นะครับต่อ37,000ครับ ยังต่อไม่ได้ใช่ไหม
เขายังยืนการจะเอา8อยู่
อ๋อ
ผมก็จะ ต่อ7
อันนี้เขาจะยืนการเอา8เลย
ครับ
38,000 ถ้าได้สัก1,000ก็ยังดีเนาะ ค่ารถค่าลาลากกลับบ้าน
ค่าลาก ค่ารถ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่ไทยเนี่ย
อ๋ออยู่พิชัยที่บ้าน
บ้านหม้อ
บ้านหม้อ บ้านหม้อหมู่
หมู่หก
6อ๋อฝั่งขนุนใช่ไหมอ๋อครับนี่ครับ แล้วตัวนี้ครับขอลองครับ
ตัวนั้นมันไม่สวย เท่ากันเท่ากันเท่ากันนะ
อ๋อราคาเท่ากัน
ครับแต่มันไม่สวย
โอ้ราคาเท่ากันครับแต่ต่างกันเนาะ ครับราคาเท่าแต่ต่าง
หน้ามันไม่สวย
ใช่
คอมันไม่ขึ้น
โอ้นี่ครับเทคนิคของ คนเลี้ยงนะครับเขาดูหน้าดูคอครับ หน้าขึ้นคอขึ้นมันก็ขุนขึ้นง่ายเนาะ ครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆเลยครับ
สีอยู่ฝั่งโน้นนะพี่นัท
อะไร
ตัว45ไม่อยากได้หรอครับเนี่ย แพงไป
3,300เอา8,300
ตัวนี้
นะครับ
ค่ะเท่านั้นแหละ383
เดี๋ยวเขาลองกันไหนลอง
800
38,300
38,500ประเดิม6 7 7
อ๋อ 38,500
39
ต่อได้800เนาะ ครับ 37,700
ไม่
37,000
37,000
700
เฮ้ย
37,700
37,700
อ๋อ นี่ครับ
อะไร
คนพ่นสีจะไปพ่น45,000นะครับ <laughs> จะจ่าย37,000แต่พ่นสี45,000ครับก็ตกลง ทำการขายไปที่เรียบร้อยนะครับ
มันไม่มีพี่ หนูได้มาอย่างนี้
บอกว่าจะมาวันนี้20 ตัว
นี่ครับราคา ดูหุ่นครับเต็มๆครับ ก็ตัวไหนขายแล้วก็จุงไว้แล้วครับ ก็ฝากกดติดตามช่องฟาร์มเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ